สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ จังหวัดระนอง เมืองในขุนเขาที่อุดมไปด้วยทรัพยากรดิน อย่างแร่ดีบุก จนเกิดเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ของประเทศไทยในอดีต และเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ภายใต้คำขวัญที่ว่า ขอคอดกระ ภูเขาหญ้า ก้าหยูหวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนอง จังหวัดระนองมีพื้นที่ปลูกยางพาราทั้งหมด 347,117 ไร่ ซึ่งกว่าร้อยละ 56 จัดอยู่ในชั้นไม่เหมาะสม และเหมาะสมเพียงเล็กน้อย ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนองจึงคัดเลือกเป้าหมายเกษตรกรที่มีการปลูกยางพาราในพื้นที่เหมาะสมน้อย หรือไม่เหมาะสม จำนวน 10 ราย พื้นที่รวม 30 ไร่ ณ หมู่ที่ 3 บ้านสวัสดิ์ ตำบลมะมุ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ในส่วนของกิจกรรมประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนั้น ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอกระบุรี ได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ เชิญชวนเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมโครงการ โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 10 ราย พื้นที่รวม 30 ไร่ กิจกรรมการอบรมและศึกษาดูงาน
ที่ไม่เหมาะสม นะครับ
แบ่งออกเป็น 2 ครั้งดังนี้
ในตอนที่เรามาจับจองที่ดิน
ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1-2 มีนาคม
หรือว่ามาซื้อที่ดินต่างๆเราไม่รู้หรอกว่าที่ดินเนี่ย
2566 ณ ศาลาหมู่บ้านหมู่ที่
มันเหมาะกับปลูกอะไร
3 ตำบลมะมุ
ใช่ไหมครับ
อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง
มีปลูกยางเราก็ปลูกยางไป มีปลูกปาล์มเราก็ปลูกปาล์มตาม
โดยมีนายอำนวยแออุดม
นะครับจริงๆแล้ว
เกษตรจังหวัดระนองเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม
ในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าแผนที่
และมอบนโยบายในการดำเนินงานโครงการ
ทำมาแผนที่ประเทศ
โดยมีการอบรมตามหลักสูตร
ต่างๆอาณาเขตต่างๆมันมี
ดังนี้
มัน
1. แนวทางในการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชตามความเหมาะสมของพื้นที่ของเกษตรกร 2. จัดทำเวทีวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ของเกษตรกร 3. นำเสนอผลการวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ 4. แนวทางการวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจการเกษตรเชิงพื้นที่ของภาคใต้ 5. ทางเลือกกิจกรรมปลูกพืชแซมและปศุสัตว์ 6. การจัดตั้งกลุ่ม และได้มีการศึกษาดูงานการปลูกพืชร่วมยาง ณศูนย์เรียนรู้สวนยาง
ไม่ถึงปีที
ขอเอง
ยั่งยืนหมู่ที่ 7ตำบลน้ำจืด
เออ เดี๋ยวตูจะเปิดอยู่
อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง ในส่วนของกิจกรรมสนับสนุนปัจจัยการผลิต หลังจากการเข้าร่วมโครงการ สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ได้สนับสนุนวัสดุทางการเกษตรประกอบด้วย ต้นพันธุ์ทุเรียน ต้นพันธุ์จำปาดะ ต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอม ต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจู ต้นพันธุ์ฝรั่งไส้แดง ต้นพันธุ์สละ ต้นพันธุ์ผักเหลียง และต้นพันธุ์พริกไทย เพื่อสนับสนุนให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรได้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ตามเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ในการติดตามความก้าวหน้าของโครงการ เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระบุรี ได้ติดตามความก้าวหน้าของเกษตรกร หลังจากได้รับมอบวัสดุการเกษตร เพื่อให้คำแนะนำเกษตรกรในการปฏิบัติให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
นะครับ หลังจากมีการปรับเปลี่ยนมาเป็น ตามความต้องการของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการคือในเรื่องของการทำผลไม้ผสมผสานนะครับ ซึ่งจากเดิมนั้นจะเป็นเรื่องของพื้นที่ยางพารานะครับ ก็มีผลทำให้ เกษตรกรที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการผลิตสินค้าเกษตรได้หลากหลาย มีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญก็มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ สามารถทำให้การเกษตรมีความมั่นคงยั่งยืน
นางน้อยพันธมนค่ะ อยู่ หมู่3บ้านสวัสดิ์ เรามีทุเรียนพอได้กินได้ขายเรามีมะพร้าว พอสมควรแล้ว
ความต้องการในการปรับเปลี่ยนพืชนะครับ ในการผลิตนะครับ ของเกษตรกรเนี่ยใน การประกอบกิจกรรมทางการเกษตรนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันหลักๆ 3 อย่างก็คือคนพื้นที่สินค้าครับ โดยความต้องการของตลาดนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญเลย ที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยครับมีความคิดในการปรับเปลี่ยนพืชนะครับ ซึ่งในการปรับเปลี่ยนพืชเนี่ยเราต้องคำนึงถึง ความต้องการของตลาดพื้นที่ในการผลิตนะครับ แล้วก็ราคาสินค้า